ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ ฝนตกหนักค่ะทำให้น้ำท่วมปลานิลสูญหายไปกว่า เจ็ดหมื่น ตัวค่ะ อีกทั้งในวันเดียวกันนะคะ มีหญิงชราในวัย หกสิบ ปี พลัดตกลงในคลองด้วยค่ะ ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่ห้า ค่ะ ร่วมกันกับฝ่ายปกครองได้เข้าสำรวจความเสียหาย แล้วก็เร่งให้การช่วยเหลือชาวบ้าน แล้วก็ผู้ประกอบการร้านอาหารค่ะ ปลานิลสายน้ำไหลหมู่ที่สองตำเอ่ออยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ ก็ช่วยกันเก็บข้าวของเก็บเศษวัสดุที่ลอยมากับน้ำรวมไปถึงมีดินโคลนด้วยค่ะ มีการเก็บปลานิลใส่ไว้ในถังน้ำหลังจากที่เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากเข้ามาในพื้นที่ ชาวบ้านก็ขนของหนีกันแทบไม่ทันค่ะ สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนแล้วก็ร้านอาหารดังกล่าว ซึ่งกระแสน้ำได้มีการพัดพานำเอาซากหินดินทรายนะคะ รวมไปถึงต้นไม้ค่ะ มาลงอยู่ในบ่อของปลานิลทำให้ได้รับความเสียหายนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็มีการรับแจ้งจากชาวบ้านค่ะว่ามีหญิงชราในวัย หกสิบ ปี พัดตกลงไปในคลอง ทางขึ้นสวนไม้ดอกเมืองหนาวเบตงค่ะ ถูกกระแสน้ำพัดหายไปตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งค้นหาอยู่นะคะ ขณะนี้เองก็ยังค้นหาไม่พบค่ะ
โดยทางด้านของเจ้าของร้านปลานิลสายน้ำไหลนะครับนายสันติชัยจงเกียรติขจรนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับว่าฝนตกหนักมากนะครับตกมาสองรอบก็คือในช่วงของบ่ายสองแล้วก็สี่โมงเย็นนะครับตกลงมานะครับมีลมแรงนะครับแล้วก็พัดถล่มแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับน้ำก็เลยทะลักเข้ามาในบ้านนะครับเข้าของภายในบ้านก็ได้รับความเสียหายส่วนปลานิลกว่า เจ็ดหมื่น ตัวที่เลี้ยงเอาไว้ในบ่อเจ็ดบ่อนะครับก็ถูกน้ำท่วมไปหมดนะครับประเมินความเสียหายนะครับนับล้านบาทนะครับนอกจากนี้นะครับทางด้านพนักงานนะครับในร้านเนี่ยก็ถูกน้ำป่าซัดด้วยนะครับก็หนีเขาเรียกว่าหนีตายกันอย่างหวุดหวิดนะครับคุณวรวรรณนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเบตงแล้วซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็เข้ามาช่วยความทำความสะอาดด้วยนะครับ
ค่ะ